เอาไม้อยู่ไหนนะไม้อยู่ไหนไม้พ่ออยู่ไหน สวัสดีครับทุกคน
จะเป็นนินจาแคท
สวัสดีครับทุกคน
อ๋อไปครับ
สวัสดีครับวันนี้พ่อกับพี่ก็จะมาเล่นเกม
เนี่ย
Roblox นะครับในด่าน
ถุยน้ำลาย
obby
ถุย
obby Ninja เฮ้ยจะพูดถุยน้ำลายซีไม่สุภาพ
อืมออบบี้เออออฟเออเออออบบี้ออกัส
obby ออกัสนินจานะครับมาพี่กัสเข้าไปรอแล้วนะครับไป
ฮ่าโห
เดินไปกันเลยครับ ด่านนี้จะเป็นด่านที่เราจะสามารถฝึกฝนตัวเองให้เป็นนินจาผู้เยี่ยมยุทธได้นะครับ
เอ็มยึดเออ
โอเคมา
คงคอมรวมไม่ได้
สักครู่หนึ่งนะครับทุกคนรอโหลดแป๊บนึงนะครับ มาละ นินจาอะไรนะที่ดังๆอ่ะ นินจาอะไรนะ พี่กัสนินจาอะไรอ่ะ
เออดิงจาซิก
นินจาซิกกับนินจาลัสนะครับมา ไปเลยครับทุกคนมา ยินดีต้อนรับสู่การฝึกนินจาโอ้คนนี้ต้องเป็นอาจารย์แน่เลยสวัสดีครับท่านอาจารย์ข้าอยากเป็นนินจาที่แข็งแกร่ง
คู่
อ๋อจงผ่านประตูนั้นไปเพื่อทำการฝึกขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ที่รับข้าเป็นลูกศิษย์ ข้าจะตั้งใจฝึกฝน ไปครับทุกคนอาจารย์รับเราเป็นศิษย์แล้วนะครับเข้ามาในบ้านอาจารย์เลยเป็นสำนักนินจานะครับโอ้นี่ไง ฉันจะเป็นนินจาฮาโตริ บ้านอาจารย์มีเอ้ย โอ้โหแค่ด่านแรกก็สามารถตีลังกาได้แล้วนะครับทุกคนดูโอ้โห นี่แน่กระโดดข้ามตอไม้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะการฝึกนี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ เราต้องสามารถเป็นนินจาที่เก่งได้แน่นอนเลย
โอตุก
นี่ไง อึ๊บ มาโอ้บ้านอาจารย์
ไม่จะรอเอาพ่อก็ได้
นอกจากจะมีปลาแล้วนะครับบ้านอาจารย์ยังมีกบด้วยนะครับทุกคนสองตัวมา เอาท่านอาจารย์มารอข้าตรงนี้แล้วเหรอ เป็นนินจาที่แท้จริงต้องสามารถทนความร้อนได้ทนความร้อนเหรอ จะให้ข้าไปนึ่งข้าวหรือยังไงนะ
หนึ่งข้าว
อ๋อนี่จุด save นะครับทุกคนโอเคอ๋อกระโดดข้ามลาวานะครับทุกคนไปเอ้า พอยังไม่ได้โดดเลยตายซะแล้ว
มาหา
ครับพี่กัสอยู่ไหนยังไม่เห็นพี่กัสเลยนะครับทุกคนพี่กัสไม่รอพ่อเลยนี่ไป
ดูด ดูดต่อไป
โอ้
นั่นไงพี่กันแหละ
โดดข้ามลาวาเออเดี๋ยวไงพี่กัสรอพ่อตรงนู้นนะครับทุกคนนั่นมันศิษย์คนที่หนึ่งของอาจารย์นี่พ่อเป็นศิษย์คนที่สองนะครับทุกคน อ๋อท่านศิษย์พี่ศิษย์พี่รอข้าด้วย โอ้โหพี่กัสไปนู้นแล้วนะครับทุกคน สมแล้วที่พี่กัสเข้ามาเรียนก่อนพ่อเป็นศิษย์รุ่นที่หนึ่งนะครับพ่อเป็นศิษย์รุ่นที่สอง โอเคครับอาจารย์ครับผ่านแล้วครับ นินจาต้องมีศิลปะแห่งความสมดุล คืออะไรนะศิลปะแห่งความสมดุล
นั่นคืออีกแหละใหญ่ไหม
เราไปดูกันเลยนะครับทุกคนโอ้ย
เนี่ย
โอ้ยนี่แหละที่พ่อกลัวที่สุดเลยเดินนี่แหละเดินตรงนี่แหละ ศิษย์พี่รอข้าด้วย
โอ้
ศิษย์พี่แตก ศิษย์พี่แตกไปแล้วทุกคน เอ้าหมายเราแซงศิษย์พี่เอ้า <laughs> ศิษย์น้องก็แตกเหมือนกัน ศิษย์น้องก็แตกเหมือนกันทุกคน โอ้ยสำนักนี้คนมาเรียนเยอะนะเนี่ย สำนักนี้คนมาเรียนเยอะนะครับทุกคน ดูสิเต็มไปหมดเลยมีแต่นินจาทั้งนั้นตายไปหลายคนละ
<laughs>
เอาอีกแล้วตกอีกแล้วนะครับอ๋อมันต้องค่อยๆไปดึบๆไม่ต้องรีบนะครับทุกคน
ยังดีเลย
ถ้าเรารีบเราอาจจะสุกได้นะครับ
<laughs>
<laughs> สุกยังค่อยอาจจะไหม้ได้เลยทีเดียวเชียวครับ
ว่าคะ พ่อรู้สึกร้อนเหรอเหมือนกันไหม
ร้อนตูดเลยแหละไป
<laughs>
ท่านศิษย์พี่ตามศิษย์น้องมาเลยตอนนี้ศิษย์น้องใกล้จะใกล้จะบรรลุ อ่าด่านนี้แล้วสำเร็จการฝึก ต้องค่อยๆใช้นิ้วกระดึบกระดึบเอานะศิษย์พี่ ถ้าศิษย์พี่เดินแรงศิษย์พี่ก็จะสามารถตกได้ โอเคทุกคน พอผ่านมาแล้วมารอพี่กัสก่อนนะครับทุกคน
สิบน้องก็ด้วย
ศิษย์น้องรอด้วยโอ้โห เร็วๆหน่อยสิศิษย์พี่ ศิษย์พี่ต้องค่อยๆกระดึบกระดึบสินั่นแหละค่อยๆมา เอาเพื่อนตกลงไปโธ่เอ้ยแล้วพวกนายจะผ่านด่านนี้ได้ไหมเนี่ย เพราะว่าการเป็นนินจาการฝึกรักษาสมดุลร่างกายเป็นสิ่งสำคัญ
ได้แน่ ยาก
เมื่อเราปีนป่ายไปตามหลังคาหรือว่ากิ่งไม้เราจะได้ไม่ตกลงไป เอาเอาเอาดูพี่กันนะครับมาแล้วนะครับมาดึบดับดึบดับมาอยู่นู่นละ มา ช้าๆนะ
ฉีดน้องกันด้วยนะ
ได้เลยสิพี่ค่ะรอท่านพี่อยู่ตรงนี้แหละเพราะด่านต่อไป ต้องให้ท่านพี่เป็นคนกระโดดก่อนแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าจะต้องโดดข้ามไม้ มาแล้วครับพี่กัดมาแล้วนะครับ
สิบพี่ตัวเบา เสร็จพี่ตัวเบาอยู่แล้ว
ดูคนอื่นแตกแล้วแตกอีกนะครับเอ้า แค่คืบเดียว
เสีย
แค่คืบเดียวเท่านั้น แค่คืบเดียวสิทธิ์พี่ก็จะผ่านได้แล้ว เฮ้ยมันไม่ใช่หรอกมั้งไปทางลัดได้เหรอ มันไม่ใช่หรอ ทุกคนเดี๋ยวรอพี่กัดก่อนนะทุกคน
สิทธิ์สิทธิ์น้องทำให้สิทธิ์พี่เลย
ทุกคน ทุกคนหลังจากรอพี่กัดอย่างแสนนานก็มาถึงแล้วนะครับมา ต่อไปกระโดดข้ามขึ้นหัวเลยเหรอ เอาไม่ใช่ขึ้นหอกเหรอพี่กัดเอ้า ศิษย์พี่บอกว่ากระโดดขึ้นหัวนะครับทุกคนเอ้า นี่แหละนี่แหละที่พ่อจะเล่นไม่ได้ก็ตรงนี้แหละครับทุกคน
ตอนตอนนี้ท่านท่านอาจารย์ ยกยกให้สิทธิ์พี่
ฮึบ
ตอนนี้ท่านอาจารย์ตอนนี้ท่านอาจารย์
อึบ
ยกยกยกให้สิทธิ์
อึบ
สิทธิ์เสร็จพี่
อึบ โอเค
เสียได้นะ
มาต่อไปพี่กัดมาโอ้ยยากอ่ะ
ไอไอทำได้อยู่แล้ว
กระโดดขึ้นดาวกระจาย กระโดดขึ้นดาวกระจายแล้วหมุนด้วยทุกคนแล้วดาวกระจายหมุนเอ้า
ทรงตัวให้ทันด้วย
โอ้ สงสัยชีวิตนินจาฉันจะไม่ได้เป็นแล้วมั้งเนี่ย รู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน เดี๋ยวก่อนนะ ทำไงอะ ทำไงทุกคนทำไงมันไม่ได้ ศิษย์พี่ของฉันอยู่ไหนศิษย์พี่ เอ้าพี่ก็ไปถึงนู้นแล้วทุกคน โอ้ยากอ่ะเนี่ย เฮ้ย โดดขึ้นแล้วก็ โดดเอ้า ครั้งที่สอง อย่าให้ถึงห้าครั้งเลยนะ การเป็นนินจามันจะยากลำบากขนาดนี้เลยเหรอชีวิตนินจามันช่างเอ้า ครั้งที่สาม ทุกคน จะไปต่อหรือจะพอสำนี้ ไปต่อหรือพอสำนี้ บอกหน่อยสิ จะไปต่อหรือพอสำนี้ ครั้งที่สี่ ทุกคน
ครั้งห้านะ
ทุกคน ไม่มี obby ไหนที่เราจะเล่นไม่ได้ ไม่มี obby ไหนที่เราจะไม่ผ่าน คนเราคือ นินจา obby นินจา obby โอ้พี่การพอมาแล้วพี่การพอผ่านได้แล้วครั้งที่ห้า เดี๋ยวรอพี่การก่อนนะครับทุกคน เหมือนเดิมนะพ่อต้อง stop ไว้ก่อนนะทุกคนถ้างั้นเวลาอาจจะเป็นสามชั่วโมงครึ่งอะ ก่อนที ครับทุกคนมาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้โอ้โห
ทำไม่ได้
ไม่ได้เครื่องพี่กัสมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับเล่นไม่ได้เลยโอเค เดี๋ยวให้พี่กัสเล่นเครื่องพ่อต่อเลย เอา
สะพาน
อ๋อครับด่านต่อไปในการฝึกเดี๋ยวก่อนอาจารย์พูดว่าอะไรไปคุยกับอาจารย์ก่อนสิ อ๋อให้ดูที่นี่เป็นสะพานเก่าแก่ของสำนักนะครับเราต้องมีความเชื่อมั่นว่าจะกระโดดได้นะครับโอเค นี่คือสะพานไม้เก่าแก่ก็น่าจะเก่าแก่จริงนะครับทุกคนดูสิครับ
เก่าแก่ตามชื่อ
มันจะผุแล้วเนี่ย แต่ว่าอาจารย์บอกว่าเราต้องกระโดดข้ามสะพานให้ได้
<laughs>
เพื่อเราจะได้เป็นยอดนินจาต่อไป ไป
อืม
ครั้งที่สอง ที่การเล่นนะครับทุกคนพ่อเป็นคนภาคไป เพื่อการเป็นยอดแห่งนินจา จะได้เป็นไหมเนี่ยนินจาเนี่ยจะเป็นนินจกดีกว่าไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ฮะ โอ้ยเอา
<laughs> ดินแก้ว
โชว์ความเป็นเทพ obby หน่อยสิ
เอ้า
เห็นคุยนักคุยหนาว่าเก่ง obby ที่สุด มาเดี๋ยวพ่อลองสิ
เล่นไหม
พี่ก็ต้องไปใกล้ๆขอบไม้ก่อนค่อยกระโดดสิ
โอ้
มาเอาอีกครั้งหนึ่งครับพี่กัสอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ไปใกล้ๆขอบไม้ค่อยกระโดดเดินไปอีกติดขอบไม้เลยเออกระโดด ถูกต้อง
เออว่า
สงสัย
บ้าบ้าก็ได้แล้วเย่เย่
มาขอทำให้เดี๋ยวนะครับทุกคน พี่กัสปล่อยสายก่อน
เอามา
อ่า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 พี่กัสจะทำอีกนะครับทุกคนมา ไปต่อ การเป็นนินจาไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกนะ เราต้องตกสะพานแล้วอีกตกสะพานแล้วตกสะพานอีก นี่เพิ่งไปได้แค่ครึ่งทางของสำนักเอง
ครึ่งทางแต่ว่าดู
อ๋อ ตัวเพื่อนมาแล้วครับทุกคน
ดูดูข้างนอกของสำนักสิ
ก็นั่นสิสำนักนี้กว้างใหญ่ไพศาลนะ กว่าเจ้าจะได้รับเกียรติให้เป็นนินจาแล้วก็สามารถใช้ดาบซามูไรได้ มันก็ต้องอีกนานไป เจ้าต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้ นั่นก็คือสะพานไม้เก่าแก่ของสำนักนี่แหละ ไป เพื่อนเขาไปกันหมดแล้ว ศิษย์คนอื่นเขาไปกันจนสุดแล้วนะครับทุกคน อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยคนนั้นก็ตกลงไป ไม่เป็นไรเพื่อน เรายังสามารถเฮ้ยอีกสองอันทุกคน พี่กัสก็จะทำได้แล้วนะครับทุกคน เปิดเป็นเพื่อนชั้นหมวดโอ้โหตัวแทบจะกระเด็นออกไปท่านอาจารย์รออยู่ท่านอาจารย์ลูกศิษย์มาแล้วลูกศิษย์มา ท่านอาจารย์
เกิดถึงอะ
เกือบถึงแล้วนะครับอ่ะอีกครั้งนี้ดูสิครับว่าความพยายามของพี่กัสจะมีขนาดไหน เล่นยี่ตูดโกงเลยทีเดียว
<laughs> เอาไป
โอ้ยยอมแพ้แล้วนะครับพี่กัสยอมแพ้แล้วมา
ปิดตาบ้าง
มีตาจะเล่นได้ไงแล้วนะเดี๋ยวพ่อลองดูก่อนนะครับ พี่กัสดูเอากีตาร์พ่อก่อน
อ้าว ว่าฮะ
ครับ จึ๊บ
ว่าฮะ
ครับ
เออเออเออจะว่ามีชายคนหนึ่งเขาเขาหลับตาไว้
จึ๊บ
บ้าฮะ
จึ๊บครับ
แต่ว่ามีชายคนหนึ่งที่เขาหลับตาไว้
ชึบ
แล้วเขานั้นก็
มาแล้วครับทุกคน
บ้าฮะ
ครับ
มีชายคนหนึ่งนะหลับตาไว้ จากนั้นชาย โอเคโอ้
เอาเอา ไม่ถึงแล้วขยับไปอีกไม่ถึงพ่อบอกแล้วว่าไม่ถึง
ทำไมเอ็มไม่ถึงอ่ะ
ต้องขยับไปเดินหน้าไปอีกหน่อยนึง
เอาถ้าเดินน้ำพีเลยนี่ก็ตกสิ
ไม่ตกไม่ตก
ตก
เอาเอาเอาละครับพี่กัสเดี๋ยวลองทำนะครับเมื่อกี้พ่อทำนี่พี่กัสทำนะครับ
อืม เนี่ยเท่ไหม
ตายตั้งแต่ด่านแรก
ไม่ตายใช่ไหมแม่
<laughs> มา อึ๊บ โอ้ยเกือบตกทุกคน อ้าว โอ้ทุกคนด่านนี้เดี๋ยว stop ไว้ก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวผ่านแล้วจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูใหม่นะทุกคน เอ้าทุกคนผ่านแล้วนะครับด่านสะพานเอาหันไปให้ดูเพื่อนๆดูสะพานก่อน โอเคโอ้โหก็จะผ่านได้นะครับทุกคนพ่อเล่นไปสามร้อยรอบนะครับ
บ้าหา บ้าหา
มาไปถามอาจารย์ก่อนซิว่าอาจารย์
บ้าหา
ครับ
ถ้ามันจะมี ถ้ามันจะมีท่านอาจารย์สองคนอ่ะ
เอาไปถามอาจารย์ซิอาจารย์จะให้เราทำภารกิจอะไรต่อ
ถ้ามันมีท่านถ้ามันมีท่านอาจารย์สองคนอ่ะ
อาจารย์แยกร่างมาไงเป็นวิชาแยกเงาไงไหนท่านอาจารย์ เวลานี้ของคุณต้องระมัดระวังที่สุดอาจจะถูกโจมตีได้โอเคครับทุกคนอ๋อนี่ไงวิ่งขึ้นเขาเหลียงซานนะครับเพื่อหลบลูกตุ้งเหล็ก ด่านนี้ก็จะอันตรายเหมือนกันนะครับทุกคนไป ครับ
ตรงนี้มีอะไรให้
ไม่มีหนุนทางขึ้นเขาอยู่ทางนู้น อันนี้พี่กัดเล่นต่อนะครับทุกคน นี่นะครับจะมีลูกเหล็กกิ้งลงมาจาก อ๋อภูเขาตลอดนะครับเราต้องขึ้นไปให้ถึงยอดเขานะครับ อ๋อโอเคขึ้นไปดูเหลี่ยมมันดีนั่นแหละเข้าไปตรงมุมมุมมันมุมเขานั่นแหละโอเค น่าจะผ่านแล้วนะเนี่ย เฮ้ยผ่านหรือเปล่า
รีบเหรอ
อันนั้นไม่ใช่ไปไม่ได้หรอก อันนั้นมันหลังคาสำนัก
สวยไหม
สวยอยู่ไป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 ทำภารกิจให้มันเสร็จ ปึ๊บอีกนิดเดียวเองนะก็แค่วิ่งผ่านอันนี้ไปก็ถึงแล้วเนี่ย ไปนั่นแหละไป มา ขึ้นไปบนเขานั่นแหละท่านอาจารย์เราอยู่ข้างบน อาจารย์ครับลูกศิษย์สามารถทำได้แล้วครับอาจารย์ นี่ไงจุด save โอเคครับต่อไปก็คือกระโดดข้ามไม้ซึ่งเป็น ไม้แหลมคมที่คอยทิ่มแทงเออ โอ้ ด่านนี้ก็ถือว่ายากเหมือนกันนะครับเพื่อฝึกฝนการกระโดดสูงของนินจา
ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ
รู้สึกว่าจะไม่ได้เป็นแล้วล่ะนินจาเนี่ย เออ
นินจา
เอ้ย
นินจาของแท้เนี่ย
ทุกคน ดูเพื่อนก่อนสิเพื่อน มันไม่มีวิธีโกงหรอกพี่ออกัส กระโดดข้ามไป
ลิงโกงอ่ะ
ไป
ข้ามบ่ฮะ
ครับ
ขี้โกงไหม
ฟูเพื่อนไปถึงนู้นแล้วเนี่ย
เนี่ย
ช้าๆไปค่อยๆไป เพื่อนก็ยังไปได้
เพื่อ
อึ๊บโอ้โหทุกคน
มา
อีกละ
มาสิน้องเรียนบ้าง
ศิษย์น้องเล่นอีกละ ศิษย์น้องกินเล่นให้ดูเอ้า เดี๋ยวต้องดูกันระยะมันให้ดีๆก่อนนะครับทุกคนว่าระยะโดดอยู่ตรงไหนนะครับ ฮึบ โอเค อึ๊บโอเคทุกคน อีกอันเดียวเท่านั้น อีกเดียวเท่านั้นก็จะได้เป็นนินจา <laughs> รู้สึกว่า ภารกิจด่าน obby เราจะคงยังไม่สำเร็จแล้วนะครับทุกคน
ใช่ผมว่า
โอ้โห สงสัยเราจะไม่ได้เป็นนินจาแล้วสงสัยต้องมี อี พี สองกันแหละด่านนี้ ไป โอ้โห
เอาเอาก็ได้ อี พี สองอ่ะ
รู้สึกว่าท่านอาจารย์นี่จะสร้างด่านนี้ไว้ไม่ให้ใครผ่านได้เลยนะครับ มันต้องมีความลับอะไรสักอย่างอยู่ในสำนักนี้แน่เลย ทำไมอาจารย์ถึงไม่ยอมให้เราผ่านด่านนี้ได้ได้ง่ายๆ
ไม่ครับ
อึบ
เหลือชีวิตเดียว
อึบอาจารย์โอ้ยทุกคน โอ้โหรอบที่สองร้อย อึบ obby ที่ปวดหัวที่สุดเออหัวร้อนแล้ว หัวร้อนหัวร้อน เดี๋ยวเปิดเป็นเอ่อ มุมมองคนที่หนึ่งดูสิทุกคน ดูเพื่อนก็แตกแล้วแตกอีก ไม่มีสิทธิ์คนใดที่สามารถผ่านด่านนี้ไม่ได้เลยเลยงั้นเหรอ ฉันสิต้องเป็นลูกศิษย์คนแรกที่สามารถผ่านด่านนี้ไปได้ <laughs> โอ้ทุกคน นึกว่าด่านสะพานมันจะยากแล้วเจอด่านนี้เข้าไปนี่แบบคือสุดยากเลย โอ้ เคยมีภารกิจไหนที่เราทำสำเร็จบ้างเนี่ย ฉันว่าฉันจะเลิกเป็นสตรีมเมอร์เกม roblox แล้วแหละนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ คนหัวร้อนเกินไป พี่กัสเพราะว่าเราบัดดีเพื่อนๆก่อนดีกว่า ทุกคนครับ เพราะว่า
สวัสดีครับ
ต้องมี อี พี สองแล้วแหละทุกคนวันนี้มันดึกมากแล้วนะครับ
รีบเข้าจีกันครับ
<laughs> สงสัยต้องมี อี พี สองนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกด
กดไลค์กดแชร์
ไลค์ กดไลค์กดแชร์
กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคน
พี่กัสพูด เพื่อเป็นกำลังใจเราสองคนด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมาก
ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวมาต่อให้นะครับทุกคนสวัสดีครับ
ใช่ ครับ
สวัสดีครับทุกคน
โอ้